ผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วจับโอ้โหนี่ตัวใหญ่ <laughs> ไม่เคยจับปลาในน้ำได้เลยเนี่ย <laughs> เจ็บจะได้ โอ้ย โอ้ย เสียบเสียบเสียบนั่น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 เรือเรือ ลากรอบนี้น่าจะได้ประมาณสัก ห้าสิบตัว ลุยครับพี่น้องพี่น้องพี่น้องลุยครับ ลุยขี้โคลนเลย โอ้ ในรอบสามสี่สิบปีเลยเนี่ยมันลุยอย่างเงี้ย โอ้เนี่ยน้ำเนี่ยดูตรงนี้
โคนเท่าขา
หัวดูดหัวดูดเขาเรียกว่าอะไรว่าหัวดูดอะหัวกะโหลก เนี่ยปลามันจะมาอยู่ตรงนี้แหละ
โคนเท่าขา
อุ้ยปลาเยอะ เต็มเลย อู้ ลึก ดู
ดูสิครับพี่น้อง
โอ้ดูดูเอ้ย โอ้ยขึ้นยังไงวะ โอ้
ได้ยังปลาดุกอะได้แล้ว
นี่ปลาดุกมันไหลมา นี่ดูป่าเขาลุยเลย เออ เต็มเลย อ๋อมันที่ลึกก็ลึกนี่ ตรงนั้นลึกเลยใช่ไหม ครึ่งเอวเลย นี่เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็วิ่งมานั่นน่ะอยู่ตรงนู้นน่ะ แสดงว่าพวกขโมยไปเยอะเลยเนี่ย
โดนขโมยครับผม
ดูปลาถูกขโมยนะครับอยู่กลางป่าเนี่ย
เอาดึง
ป่าลำไย
หัวกะโหลกไป
เอาดูด ยกหัวกะโหลกขึ้นนิดนึง โอ้ยมันดูด
ขึ้นไหม
เจ้าของบ่อ เพื่อนกัน ดูลุยเลย มาในกี่โมงนี่ ดู
บ่อน้ำไหม
ดูขี้โคลนนะเครื่องเอวป่าเขาเลยนะ <laughs> ดู ตอนนี้ปัญหาตรงนี้ว่าดูดน้ำไม่ขึ้นครับเนี่ย เนี่ยเขย่าหัวกะโหลกแล้ว เออได้แล้วยกยกให้มันลอยหน่อยอย่าไม่ต้องให้มันจมดินอ่ะ เออยกให้มันลอยอ่ะ
ไปตรงปิดตรง
ครึ่งเดียวเลย <laughs> ประคองด้วยไม้อ่ะ ท่อนไม้อ่ะดูดิ มันขึ้นมาไม่ได้อ่ะ
เอาอีกปืดไหม นี่นะฮะ
อุ้ยตัวใหญ่ เฮ้ยนี่ปลาอะไรวะตะตะเพียนแน่นอนเลย โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วจับโอ้โหนี่ตัวใหญ่ ดูกองเชียร์ข้างบนเลย <laughs> ว้า สู้หน่อยดิตัวใหญ่อ่ะ วู้ ตะเพียน โอ้ไข่ด้วย โอ้ไข่เต็มท้องเลย
ปลานั่นคล้ายปลาจีนปลาอะไรเนี่ย
ปลาตะเพียนหรือเปล่า
ปลา
โอ้ ว่าทำไมตัวดำๆนี่แท้มัน
ไปเถอะแม่ ไข่เต็มท้อง
อุ้ย วิ่งข้างบนแล้ว มันวิ่งไปข้างบนแล้ว
สมใจมึงแล้ว มึงมาเขาอย่างนี้เขาว่ามึงอยู่เชียงใหม่มึงก็ไปกลางบ้านเขา
เออ
เชียงใหม่มึงก็ไปไหนบ้าง
ติดขี้เลนแล้วนี่ ดูครึ่งตัวเลย ขี้เลนครึ่งตัวเลยพวกหัวเราะด้วย นอนแล้วเออ พุ่งมานี่เลย เออมาข้างหลังเนี่ย ผมเป็นนะครับ นี่ตัวช่วย ไม้ไผ่ สวิงอะ ว่ายน้ำเลย โอ้ยปลามไปกองอยู่ตรงนู้น มันหนีคนเว้ย โอ้ตัวใหญ่โดนหลังมันเลยว่ะ โดนหลังไอ้ตัวใหญ่เลย ใช่ เออ เราต้องไปหาปลาหาปลาดุน เออ โอ้ไม้ไผ่ว่ะ
มิดคอแล้วพร
เพราะมันเตี้ยมันก็มิดคออยู่แล้ว
โอ้ย
นี่ดู โอ้ได้ครึ่งกะละมัง
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ไอ้นั่นประเภทกองเชียร์ ขอให้กำลังใจบอก ให้จมเยอะๆบอก โอ้ยเฮ้ยมันจับอะไร จับอะไรวะ
ปลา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  ปลาจับปลา ปลาช่อน
เจ้าของเขาไม่ได้แล้วนี่น่ะ
ปลาปลาปลา วันนี้มีสมาทอน ปลาฉลาด
ปลาอะไร
โอ้ปลา
ปลาอ๋อปลาเลยวะ
ฉลาด
ไม่ใช่ปลาฉลาดเขาเรียกปลาเลย
คล้ายๆปลากาย
ปลากาย
ไง
ลูกปลากาย เออ เอ้ยลงไปทำไมไม่ปลาแม่ง
โอ้อันนี้ไปปล่อย สาโน่นเนี่ย ปลากาย
ปลากายปลากาย
พ่อมันไม่มีอ่ะ
พ่อพ่อแม่มันน่าจะมีแหละ มันมัน
เออที่ละ
เอาอะไรวะโยนไปโยนมาแม่งติดแหเฉยวะ ยังไม่ได้หวานเลย โอ้
แสดงแห่นี่มาขั้นหมานนี่น่ะ
มันลากตัว โอ้ลากตัวเองยังจะไม่ไหวแล้ว
เออไปลากแหอีก ป๋าเขาบอกว่าลากตัวเองไม่ไหวแล้ว
ฟังไหนนะ
พวกจะให้เป็นลากแหเลย ดู โอ้รถเอ้ยมาจางมาโทรหามาจางเลยหกรอบมา
ดึงอ่ะดึงจากข้างหน้ามานี่
มีดีไซน์ว่ะ
ดึงไปนู่นเลย
เอามันมีดีไซน์บอกเอารถมาจางมาทุก อุ้ย ว้ายจับได้แล้วหนึ่งตัว <laughs> ไม่เคยจับปลาในน้ำได้เลยเนี่ย
เอาบอลก้าวะ
<laughs> ปลาตาบอดดู ไม่เคยจับจับปลาในน้ำได้เลย ฮะ
โอ้ไปล้อมอยู่นู่นแล้ว
โอ้ตัวใหญ่
ไปล้อมอยู่นู่นหมดแล้ว
นู่นน่ะโอ้มันมากองอยู่นี่แล้ว โอ้โห เต็มแหแล้ววะ ดู
แล้วขึ้นยังไง
เออขึ้นยังไง ขึ้นยังไง เต็มแหเลย
เอา
โอ้ไม่ถือว่าไม่เยอะก็เยอะเหมือนกันนะ
ลากไปนู่นก็ไม่ได้
คุ้มอยู่นะ
อันนี้ลงก่อนมาเนี่ย
ว้าย ลากแหไปขึ้นฝั่งนู้นปลาล้วนๆเลยนะเต็มแหเลย
นั่นนะ
เขาใช้แหลากเอา มันจับไม่ได้ มีแต่คนจับปลาเป็นๆหนึ่งนั้นอยู่ตรงนี้ อือ
ไปไป ยาวไปอีก
นู่นอยู่นู่นอยู่ข้างหลังอ่ะ มันลวดข้างหลังแล้ว โอ้ยดูเขาใช้ลากเดี๋ยวหลบให้เขาก่อน เขาใช้แหลากโอ้ยยืนได้ไงวะ โอ้โห
โอ้ยออกหมดแน่
เดี๋ยวมันกะมาเลี้ยวเกินไปอ่ะโอ้โหตานี่
อ้าว โอ้ยโค้งข้อนี้ได้ไหมเนี่ยทุกคน เออนั่นแหละ เดี๋ยวรู้ว่ากินออกไล่
ไป
นี่ฝามันเลย ไหนอ่ะ
ไป
อะไร ไว้มันเลยควักมันเลย
อือ
เออพอ
โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยต้องทนอ่ะ เหนื่อยต้องทนเนาะ เพื่อจะได้ปลาไปกิน เยอะเลยปลา
โอ้มันแน่
ใช้แหลากยันถึงนี่เลย โอ้ยเฮียจะล้ม
คนหลับแข็งนะ เอาแล้วนะ
ทีนี้ได้เยอะเลย แล้วแม่มันไปไหน แม่งทิ้งลูกเฉย ทีนี้ โอ้เต็มแหเลยทีนี้ โอ้ ลากรอบนี้น่าจะได้ประมาณสัก ห้าสิบตัว ดู ยกให้ดูหน่อยลุงพร ลุงพรยกให้ดูหน่อย ให้ผู้ชมดูหน่อยว่าได้เยอะไหมรอบนี้
ขึ้นฝั่งได้ไม่ได้กันลุงพร
ไม่ได้มันเป็นไม้ต้องมาล่างมาก่อนนิดนึง
นี่ไปไง โน่น
ลำบากมากเลย คนลากก็ต้องใช้พละกำลังมากเลย ดู ลาก ลากปลาขึ้นฝั่ง ใช้ความพยายามสูงมาก ดู <laughs> ตาย ปลาประมาณ ประมาณยี่สิบโลได้ลากขึ้นน่ะ ดู เขาบอกว่าอิดนะ ฮะเขาบอกว่าอิดจะแปลว่ายังไงเนี่ย คงจะเหนื่อยมากใช่ไหม ดูเขาลากปลา
ปลาเยอะ
เยอะ เต็มสระ
ไปไม่ได้เลย
เต็มบ่อ โอ้ยดู เขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนไงอะไรวะ เหมือนกับคนป่าไอ้ลากไอ้ กลางไปนั่นน่ะ ดู ครึ่งกะละมังเลยพ่อแม่พี่น้องดูนี่ ใส่ดูใส่เอาปลาเลย <laughs> เวอร์เวอร์ว่ะ ตรงนี้เวอร์เวอร์นะ โอ้ได้นั่งเหมือนกันเนาะ
เต็มกระสอบ
หลายกระสอบจะพูดทำเนาะ คุ้มอยู่
ไอ้นี่นะ
เออใส่ไปเลย ถือว่าได้นั่งเหมือนกันเนาะ
ก็ไปเอาคนนึงมาไหน
อ๋อนี่เทใส่นี่เลยนะอ๋อลงลงไปจับใหม่
ใบไม้
อ๋อ ได้ครึ่งกระสอบแล้ว
เหลียนี่ เหลียนี่
ประมาณร้อยโลได้เนาะ ได้เหรอ ห้าสิบโลเนาะ
เหลียนี่กะ จะสูบกะ เหมียนสูบไปได้มั้ง เนาะตั้งแล้วนั่นนั่นคือเหลียนี่ ไอ้สองคนอุ้มโจงนะ
เออ
ป่านั่นมันคือ
สวัสดีเจ้า
อ๋อ
เสียบจะได้ โอ้ย เฮ้ย เสียบเสียบเสียบนั่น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 เงือเงือ เสียบที่ปุ่มขนกันเนาะ
นี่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 
จับมาก็มาเผาครับ
เผาเลย
พ่อแม่พี่น้อง
เออเผา นี่เขาเรียกเผาปลา เผาปลากลางกรุง
เออ
เออ เห็นไหมพอแล้วฉุกแล้ว
เราชุกแล้วกินเลย
เออ บ้าเอ้ย
ไม่เจอเขาเผาจี้กะ จี้ไม่เจอกะ
โอ้ยขาผาดหน้าแล้วนั่น เป็นขี้เต้าเนี่ยมา นี่มันเหม็นไม่บัวนี่มาใส่ บ่มีทาน
เอาเช็ดล้อเลยว่ะเฮ้ย
โลภายขี้พุน โอ้โหเหมาะเหมาะเหมาะ
นี่มือเผา
มันย่อยย่อยย่อย
ปิ้งปลา
ที่นี่ที่นี่
ปิ้งปลาถ้ามาท้าเกลือมากินเด้อ
เอาฉีกตาจะไหนวะให้ตาเถอะ เอาฉีกตาจะไหน เอา
ดูครึ่งตัวเลย ขี้เลนครึ่งตัวเลยพวกหัวเราะด้วย